ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและหลานๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชม YouTube ช่องดวงจันทร์ณต่างแดนของคุณป้าพินนีนะคะ คุณป้าดีใจมากเลยนะคะ ที่ทุกคนให้ความสนใจในวิดีโอของคุณป้า วิดีโอนี้คุณป้าจะนำเรื่องของจดหมายสมัครงาน และการกรอกเอกสารสมัครงานนะคะ มานำเสนอนะคะ แล้วก็ยังจะบอกเทคนิควิธีที่จะทำให้เราสามารถทำทั้งสองสิ่งนี้ได้ แต่ก่อนอื่นคุณป้าก็ต้องออกตัวก่อนนะคะว่า ยังไม่แน่ใจว่าเราจะใช้จดหมายสมัครงาน หรือเราจะกรอกเอกสารกันแน่นะคะ และสำหรับเรื่องรูปถ่ายนั้นนะคะ ยังไม่จำเป็นต้องรีบถ่ายนะคะ เพราะว่าคุณป้ากลัวผิดพลาด ให้สถานทูตประกาศอย่างชัดเจนก่อน แต่ว่ารูปภาพที่เราจะเอาใส่ในคลิปวิดีโอแนะนำตัว ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะนำภาพที่ดีของตนเองมานำเสนอนะคะ ซึ่งก็จะมีภาพพวกกิจกรรมต่างๆ ประสบการณ์การทำงานที่เราทำทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราทำได้นะคะในจดหมายสมัครงาน เราจะต้องเน้นเรื่องความรู้ความสามารถ และประสบการณ์การทำงาน ให้มีความสำคัญมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ส่วนการกรอกเอกสารนั้น ข้อมูลทุกอย่างต้องตรงความเป็นจริงค่ะ คุณป้าอยากให้ทุกคนนะคะสามารถเขียนจดหมายสมัครงานได้อย่างถูกต้อง ซึ่งคุณป้าได้ทดลองอ่านนะคะ การเล่าถึงเรื่องการเขียนจดหมายสมัครงานในประเทศออสเตรเลีย แล้วคุณป้าก็ทราบว่า เขาเป็นประเทศที่ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบกระดาษสีขาวสะอาดสะอ้าน ชอบตัวหนังสือสีดำ ไม่มีอะไรตกแต่งมากมาย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาเน้นเรื่องการทำงานของเราว่าเราทำงานอะไรได้ดี เราผ่านงานหรือว่ามีประสบการณ์งานอะไรมาบ้าง พวกนี้แหละค่ะ พวกงานแล้วก็พวกประสบการณ์การทำงาน ความรู้ความสามารถพิเศษ เขียนลงไปเยอะๆ เท่าที่เราทำได้ เขียนให้หมดทุกอย่างค่ะนะคะ คุณป้าแนะนำเลยนะคะ เขาไม่ชอบจดหมายที่แบบตกแต่งมากมายนะคะ ชอบอะไรที่ดูเป็นทางราชการนะคะมีคำขึ้นต้นคำลงท้ายที่ถูกต้อง แต่ถ้าใครยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องการเขียน กลัวเขียนไม่ถูกหลักไวยากรณ์ ก็ขอความช่วยเหลือคุณป้าได้นะคะ คุณป้าก็มีผู้มีประสบการณ์ตั้ง2ท่าน ที่จบเอกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์การทำงานกับฝรั่งนะคะ มีประสบการณ์การทำงานกับฝรั่งต่างชาติหลายประเทศ เราจะได้สบายใจนะคะ แล้วเราก็เอาข้อมูลในจดหมายสมัครงานที่จ้างคุณเขียนนั้นนะคะ มาฝึกอ่านนะคะ ทำความเข้าใจ ซึ่งคุณป้าจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องการกรอกเอกสารให้ด้วยนะคะ ทีนี้พอเราได้ใช่ไหมคะ เราก็ได้เตรียมตัวได้ ซึ่งใครที่ให้คุณป้าช่วยเหลือนะคะ จะต้องเขียนประวัติของตัวเองอย่างละเอียดมาเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ส่วนข้อมูลที่เหลือที่ยังไม่เพียงพอ เดี๋ยวคุณป้าจะขอทีหลังค่ะ ค่ะ อย่าลืมบอกนะคะว่าเคยผ่านงานอะไรมาบ้าง ทำมานานเท่าไหร่ ทำที่ไหน ส่วนเรื่องคุณสมบัติพิเศษ หรือว่าความสามารถพิเศษ เราก็ต้องบอกมาอย่างละเอียดด้วย งานอะไรที่เราไม่ได้ไปทำที่บริษัทหรือว่าทำให้นายจ้าง แต่เราทำได้ดี เราก็อธิบายมาด้วยนะคะ เช่น เรารดต้นไม้กลางแดดได้นานนะคะ เรายืนทำงานกลางฝนได้ เราตื่นเช้าได้ เรานอนดึกได้อะไรแบบนี้ค่ะ เขียนมามากๆที่เป็นความจริงที่คุณนั้นทำได้จริงๆนะคะ เพนที่สุดก็จะทำคลิปให้ด้วยนะคะ ขอเพียงแต่ตอนนี้คุณใช้เวลาในการกรอกข้อมูลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อย แล้วติดต่อคุณป้ามาได้เลยค่ะ ความสามารถต่างๆนะคะ ที่จำเป็นต้องกรอกมานะคะ นอกจากเรื่องงานแล้วก็ยังมีเรื่องภาษาที่เราใช้สื่อสาร เราใช้ภาษาอังกฤษได้ดีไหม เราจะทำอย่างไรถ้าเราต้องสื่อสารภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อธิบายมาด้วยนะคะ เจ้านายจะได้เข้าใจและรู้ว่าคุณมีทักษะภาษาอย่างไร ส่วนเรื่องการขับรถ ก็อธิบายมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย คือว่ามันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องทำงานชนิดเดียวในฟาร์ม คุณไม่จำเป็นต้องทำในสวนอย่างเดียว คุณอาจจะทำในครัวด้วย คุณอาจจำเป็นต้องขับรถอะไรอย่างนี้ค่ะ มันมีหลายงานมากในฟาร์มนะคะ แล้วแต่ว่าเจ้านายจะให้เราทำ ถ้าเราทำได้มาก เราก็มีโอกาสได้มากค่ะ ค่ะ อย่าลืมเรื่องสุขภาพนะคะ ให้ข้อมูลด้วยว่า ตัวเรามีกรุ๊ปเลือดอะไร เราแพ้อะไรนะคะ เรามีโรคประจำตัวอะไร เรามีจุดมุ่งหมายของชีวิตอย่างไร อะไรแบบนี้นะคะ ที่จำเป็น ค่ะ คุณป้าหวังว่าทุกคนคงจะสามารถเขียนจดหมายสมัครงาน เรซูเม่ และเตรียมตัวกรอกเอกสารได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่คล่องก็ ติดต่อคุณป้าให้ช่วยได้นะคะ คุณป้าบอกแล้วว่าคุณป้ามีทีมที่ถนัดการใช้ภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ตั้ง2คนนะคะ ซึ่งไม่ใช่คุณป้าแน่นอนที่ทำเอกสารเหล่านี้ แต่คุณป้าจะเป็นฝ่ายประสานงานให้ค่ะ แล้วมีอีกข้อนึงที่คุณป้าอยากจะบอกนะคะ ก็คือประเทศออสเตรเลียจะเป็นประเทศที่ชอบและเอาใจใส่เรื่องสุขภาพ ดังนั้นถ้าใครมีความสามารถพิเศษหรือมีงานอะไรก็ตามที่เคยทำเกี่ยวกับด้านสุขภาพ น่าจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ การเป็นจิตอาสาในเรื่องต่างๆด้วยนะคะ อันเนี้ย เพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ ยิ่งมากยิ่งดีค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ ด้วยความห่วงใยอย่างมากที่คุณป้ามีต่อคนไทยทุกคน ต่อหลานๆนะคะ ต่อพี่ป้าน้าอาน้องๆเพื่อนๆ คุณป้ารู้จักคุณครูภาษาอังกฤษนะคะ และคิดว่าถ้าใครมีความต้องการหนังสือภาษาอังกฤษสไตล์ประเทศออสเตรเลียที่ใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันและทางราชการ สามารถติดต่อขอซื้อกับคุณป้าได้นะคะ แต่คุณป้าจะรวบรวมคนให้ได้สักประมาณ 50 คนก่อน หวังว่าคนที่มาดู YouTube ช่องคุณป้าจะมีมากกว่า 50 คนนะคะ และทุกคนได้ผ่านการไปทำงานนะคะ คุณป้ารับประกันเลยค่ะ ว่าถ้าเราคิดแล้วก็ดำเนินการไปพร้อมกัน ทุกคนต้องผ่านแน่ๆค่ะ ค่ะ คุณป้าเพนนี ช่อง YouTube ดวงจันทร์ณต่างแดน ได้ทำไลน์กลุ่มและ Facebook กลุ่มไว้แล้วนะคะ ทั้งสองอย่างจะทำให้พวกเราสามารถสื่อสารกันได้ โดยเฉพาะคนที่ตั้งใจจะไปทำงานค่ะ มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการเริ่มต้นและการเดินทางตลอดจนการทำงานที่นั่นนะคะ คุณป้าวางแผนไว้แล้วว่าพวกเราจะต้องได้เดินทางพร้อมกันค่ะ นั่งเครื่องบินลำเดียวกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสู้ๆค่ะ ค่ะ การที่เราคนไทยนะคะ ซึ่งมีวัฒนธรรมประเพณีคล้ายคลึงกัน อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ มันจะเป็นผลดีในการทำงานในวีซ่าเกษตรของเรานะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ลำพังคนเดียวมักจะประสบปัญหามากมายเลยนะคะ บางครั้งก็โดนคนอื่นรังแกเอาง่ายๆนะคะ แต่การอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นสังคม เป็นสังคมของคนไทยที่ได้วีซ่าเกษตร จะทำให้เราค่ะมีกำลังใจและมีชีวิตที่ดีงามในประเทศออสเตรเลียค่ะ ค่ะ เราจะไม่ประสบปัญหาหนักๆ ถ้าเราอยู่กันอย่างสังคมไทยที่ดีงามนะคะ ค่ะ นอกจากเราจะเลือกเดินทางด้วยเครื่องบินลำเดียวกันแล้ว เราค่ะจะเลือกทำงานในสถานที่เดียวกันหรือใกล้เคียงกันให้มากที่สุดนะคะ เพื่อพวกเรานะคะจะได้ประหยัดในการใช้ชีวิต เราได้แชร์บ้าน ออกค่าเช่าบ้านด้วยกัน แชร์รถใช้รถด้วยกันนะคะ เพราะว่างานฟาร์มในประเทศออสเตรเลียนะคะ บางฟาร์มเนี่ยอยู่ห่างไกลมากค่ะ ไม่มีบ้านคนเลยค่ะ เดินทางยาก ต้องมีรถนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีบ้านอยู่ในฟาร์ม ถึงแม้เรามีบ้านอยู่ในฟาร์ม บางครั้งเราก็จำเป็นต้องใช้รถ เพราะว่าเราอาจจะไปทำงานตรงที่ไกลๆนะคะ ค่ะ เราจะลำบากมาก ถ้าเราใช้ชีวิตคนเดียว เราจะไม่มีที่พึ่ง เวลาเราต้องการขอความช่วยเหลือ เราก็จะมองไม่เห็นใคร แต่การที่เราอยู่เป็นกลุ่ม มีสังคม และอยู่ในสังคมไลน์และ Facebook ด้วยกันนะคะ จะทำให้เราติดต่อสื่อสารพูดคุยกันได้ และไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่าเราทำงานวีซ่าเกษตรเหมือนกัน ค่ะ ใกล้จะจากกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ 10 คุณป้าอยากให้ทุกคนนะคะ เตรียมข้อมูลให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเวลาเราเขียนจดหมายสมัครงาน หรือว่าเราเขียนใบสมัครนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้วิธีไหน เพราะว่าสถานทูตกำลังพิจารณารายละเอียดอยู่ ถ้าเราเตรียมไว้ละเอียดเราก็จะได้ข้อมูลที่ตอบอย่างถูกต้อง อีกอย่างอาจมีการสัมภาษณ์ด้วยภาษาอังกฤษจึงจำเป็นมากๆนะคะ ต้องเตรียมแต่เนิ่นๆค่ะ อาจจะมีการทดสอบทักษะภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องข้อเขียน นอกจากเรื่องการสัมภาษณ์ ซึ่งก็ยังมีการทดสอบสมรรถนะอีกด้วยค่ะ ก็คือสุขภาพของร่างกาย ความแข็งแกร่งของร่างกายอะไรแบบนี้ ช่วงนี้ออกกำลังกายไว้ ก็จะดีนะคะ คุณป้าแนะนำว่าให้เดินออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ เพราะว่าสมองจะได้โล่งค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำ แล้วก็พักผ่อน ถ้าเราไม่พักผ่อนนะคะ เราไม่นอนอย่างเต็มที่ ตามอายุของเรา เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยง่าย แล้วก็พยายามไม่คิดเครียดอะไร เรื่องไหนที่มันทำได้ง่ายๆ ก็ไม่ต้องเก็บมาคิดให้มันเป็นเรื่องหนักค่ะ ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ที่จะติดต่อคุณป้าเรื่องการเขียนจดหมาย แล้วก็เขียนเรซูเม่ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็ติดต่อคุณป้ามาได้ที่อยู่ตามคลิปที่ 9 ที่ให้ไว้ค่ะ คุณป้าคิดราคาไม่แพงค่ะ ค่ะ คุณป้ามีข่าวดีมาบอกนะคะ แต่ว่าก่อนจะถึงข่าวดีนั้น คุณป้าขอฝากช่องดวงจันทร์ ณ ต่างแดนไว้ด้วยนะคะ ค่ะ คุณป้าอยากให้ช่องนี้เป็นช่องดูฟรี ไม่มีอันตราย ดีต่อทุกเพศทุกวัยทุกสังคมนะคะ ใครที่ไม่ต้องการให้คุณป้าช่วยประสานเรื่องเอกสารสมัครงาน หรือว่าการเขียนจดหมาย หรือว่าการทำคลิปนะคะ คุณป้าก็ไม่โกรธไม่น้อยใจค่ะ ก็อยากให้ทุกคนทำทุกสิ่งได้สำเร็จค่ะ และเรามาอยู่ในชุมชนที่ช่วยเหลือกันต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับข่าวดีในวันนี้คือ ประเทศออสเตรเลียยกเลิกการกักตัวในบางรัฐแล้วนะคะ และก็กำลังจะยกเลิกในรัฐต่อๆไปค่ะ เนื่องจากว่าอัตราการฉีดวัคซีนมีมากค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของคุณป้าเพนนี ช่องดวงจันทร์ ณ ต่างแดนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ